ค่ะช่วงที่ 2 กับกฎกติกาการเมืองนะคะในช่วงนี้เราก็มีช่วงเวลาใหม่ที่เกิดขึ้นอย่างที่ได้เกริ่นเอาไว้นะคะเรามีคำศัพท์ต่างๆนะคะที่เป็นบริบทที่เกิดขึ้นในสภา ซึ่งอาจารย์เองได้รวบรวมเอาไว้ในหนังสือภาษาสภานะคะอาจารย์kaninboonsuwanได้รวบรวมเอาไว้หลากหลายร้อยพันคำทีเดียวที่เชื่อว่าเป็นประโยชน์สำหรับผู้ที่ติดตามรับฟังนะคะวันนี้อาจารย์จะเสนอคำว่าแปรยตินะคะเราจะไปติดตามกันค่ะว่าหมายถึงอะไรในช่วงภาษาสภาค่ะ
คำว่าแปรยติหมายถึงการที่สมาชิกสภาผู้แทนราษฎรหรือสมาชิกวุฒิสภาที่มิได้เป็นกรรมาธิการ เสนอขอแก้ไขเพิ่มเติมในร่างพระราชบัญญัติหรือร่างพระราชบัญญัติประกอบรัฐธรรมนูญที่อยู่ในระหว่างการพิจารณาของคณะกรรมาธิการนะครับในวาระที่2นะครับคำว่าแปรยตินี้เป็นคำศัพท์ที่ใช้กันในระบบรัฐสภาที่มีความสำคัญยิ่งนะครับ แล้วก็มักจะใช้กันผิดๆมาตลอดนะครับโดยที่ เคยชินกันแล้วนะครับใช้กันผิดจนกระทั่งกลายเป็นคำที่ถูกต้องไปแล้วโดยปริยายนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยอยากจะอธิบายเป็นข้อๆดังนี้นะครับว่าข้อ1เนี่ย คำว่าแปรยติเนี่ย จะใช้ในกระบวนการของรัฐสภาในระดับชาติเท่านั้นนะครับ ในสภาผู้แทนราษฎรในวุฒิสภาเท่านั้นนะครับส่วน ในระดับสภาท้องถิ่น หรือในระดับอื่นๆเนี่ยเราจะไม่ใช้คำว่าแปรยตินะครับข้อ2เนี่ยใช้การแปรยติเนี่ย เฉพาะกับกระบวนการในการพิจารณาร่างพระราชบัญญัติหรือร่างพระราชบัญญัติประกอบรัฐธรรมนูญนะครับที่อยู่ในขั้นกรรมาธิการของสภาก็คืออยู่ในขั้นวาระที่2ของสภานั่นเองนะครับเพราะฉะนั้นบางครั้งเนี่ยก็เรียกว่าในขั้นการพิจารณาของคณะกรรมาธิการในขั้นแปรยตินะครับซึ่งอยู่ในวาระที่2นะครับ ผู้มีสิทธิ์เสนอคำแปรยติต่อคณะกรรมาธิการนะครับก็จะต้องเป็นสมาชิกสภาที่มิได้เป็นกรรมาธิการเท่านั้นนะครับคนที่เป็นกรรมาธิการอยู่แล้วเนี่ยนะครับไม่ต้องแปรยติ เพราะว่าคนที่เป็นกรรมาธิการอยู่แล้วเนี่ยนะครับก็ มีสิทธิ์ที่จะเสนอขอแก้ไขเพิ่มเติมไปเลยนะฮะเข้าสู่การพิจารณาของคณะกรรมาธิการการแปรยตินั้นต้องเสนอเป็นลายลักษณ์อักษรนะครับแล้วก็ กำหนดการแปรยติเนี่ยที่เราพูดกันอยู่เสมอนะครับ เคยได้ยินไหมครับว่ากำหนดการแปรยติ ตามข้อบังคับนะฮะกำหนดการแปรยติภายใน15วันกำหนดการแปรยติภายใน30วันเนี่ยครับซึ่งตรงนี้นะครับหลายคนก็เข้าใจว่าไอ้กำหนดการแปรยติ15วัน30วันเนี่ยเป็นกำหนดเวลาที่คณะกรรมาธิการต้องพิจารณาให้แล้วเสร็จแต่ความจริงไม่ใช่ ไม่ใช่นะครับคือกำหนดการแปรยติตามข้อบังคับก็คือภายใน7วันนะฮะถ้าภายใน7วันอย่างนี้ก็หมายความว่าสมาชิกสภาที่ไม่ได้เป็นกรรมาธิการเนี่ยนะครับจะยื่นขอแปรยติจะขอแก้ไขเพิ่มเติมโดยการแปรยตินะครับต้องยื่นภายใน7วันนะก่อนที่คณะกรรมาธิการจะได้เริ่มพิจารณาไม่ใช่หมายความว่าภายใน7วันคณะกรรมาธิการต้องพิจารณาให้เสร็จนะครับภายใน15วันก็เช่นเดียวกันภายใน30วันก็เช่นเดียวกันนะครับคำว่าแปรยตินะครับก็ ในที่สุดแล้วนี่นะครับก็จะไป พิจารณากันในคณะกรรมาธิการพิจารณา ร่างพระราชบัญญัตินะฮะเมื่อแปรยติไปแล้วเนี่ยถ้าคณะกรรมาธิการเห็นด้วย นะครับคณะกรรมาธิการเสียงส่วนใหญ่เห็นด้วยครับก็จะมีการแก้ไขร่างพระราชบัญญัติไปตามที่ขอแปรยติถ้าคณะกรรมาธิการไม่เห็นด้วยนะครับ แล้วก็ คณะกรรมาธิการผู้แปรยติเนี่ยไม่ติดใจนะครับ คณะกรรมาธิการไม่เห็นด้วย ผู้แปรยติไม่ติดใจก็ผ่านไปเลยนะครับแต่ถ้าคณะกรรมาธิการไม่เห็นด้วยนะครับแล้วผู้แปรยติเนี่ยก็ยังติดใจอยู่ มีความประสงค์ที่จะนำไปอภิปรายในวาระที่2นะครับ นะอย่างนี้นะครับก็ ผู้แปรยติเนี่ยก็จะมีสิทธิ์ที่จะสงวนเอาไว้ คำว่าสงวนในนี้ก็คือการสงวนคำแปรยตินั่นเองนะเพราะฉะนั้นโดยสรุปแล้วว่าคำว่าแปรยตินั้นเป็นคำที่ใช้ในกระบวนการของรัฐสภาในระดับชาติเท่านั้นแล้วก็สำคัญที่สุดก็คือว่าผู้ที่มีสิทธิ์ในการเสนอคำแปรยติก็คือผู้ที่เป็นสมาชิกสภาเท่านั้น ใช่ไหมครับ ที่จะเสนอขอแปรยตินะในร่างพระราชบัญญัติที่อยู่ในระหว่างการพิจารณาของคณะกรรมาธิการครับ
ค่ะ ก็ได้ทำความเข้าใจกันไปนะฟังแล้วเหมือนการแปรยตินี่เหมือนการที่หากว่ามีในส่วนของสมาชิกเนี่ยเห็นค้านในเรื่องนั้นๆในยตินั้นๆก็คือจะขอยื่นแปรยติอย่างนั้นหรือเปล่าคะอาจารย์
ครับคือร่างพระราชบัญญัติเนี่ยเมื่อผ่านความเห็นชอบของรัฐสภาในวาระของสภาผู้แทนราษฎรในวาระที่1แล้วเนี่ยนะครับก็จะต้องมีการส่งคณะกรรมาธิการพิจารณา
ค่ะ ค่ะ อืมค่ะ
ในระหว่างการพิจารณาของคณะกรรมาธิการเนี่ยนะครับ ก่อน อื่นทีเดียวเนี่ยสภาเนี่ยต้องตั้งคณะกรรมาธิการไป
อืม
จะเป็นคณะกรรมาธิการสามัญก็ดีหรือจะเป็นคณะกรรมาธิการวิสามัญก็ดีนะครับให้ไปพิจารณาโดยกำหนดเวลาไว้ให้พิจารณาภายในกี่วันให้เสร็จนะครับแล้วหลังจากนั้นเนี่ยนะครับก็จะมีการแต่งตั้งคณะกรรมาธิการตามจำนวน
อืม ค่ะ อืม
35 คน 45 คนอะไรก็สุดแล้วแต่ทีนี้ในระหว่างที่คณะกรรมาธิการไปพิจารณาอยู่นั้นนะครับสมาชิกสภาคนอื่นๆเนี่ยที่ไม่ได้รับแต่งตั้งเป็นกรรมาธิการ
ค่ะ ค่ะ
แต่มีความประสงค์ว่าอยากจะแก้ไขไงฮะ
ก็จะยื่นแปรยติ
ก็จะยื่นคำแปรยติใช่ไหมฮะเพราะฉะนั้นเนี่ยมันจะเป็น2เรื่องคือจริงๆแล้วเนี่ยหลักของมันก็คือการแก้ไขร่างพระราชบัญญัติใช่ไหมครับแต่ในส่วนของคณะกรรมาธิการเนี่ย
อืม ค่ะ ค่ะ
นะไม่ต้องแปรยติเพราะว่าท่านเป็นกรรมาธิการอยู่แล้ว
อืม
ท่านเสนอในที่ประชุมได้เลยท่านจะขอแก้ไขในประเด็นไหนในมาตราไหนในข้อความตรงไหนใช่ไหมครับแต่ส่วนที่สมาชิกสภาที่ไม่ได้นั่งเป็นกรรมาธิการตรงนี้นะครับ
ค่ะ อืม ค่ะ ค่ะ
แต่ว่าถ้าจะประสงค์จะขอแก้ไขเพิ่มเติมนะท่านต้องเสนอคำแปรยติเป็นลายลักษณ์อักษร
ค่ะ อืม
ใช่ไหมครับ เป็นลายลักษณ์อักษรเมื่อกี้ที่ได้พูดไปกำหนดเวลาก็คือถ้าเป็นตามข้อบังคับการประชุมสภาเนี่ยนะครับท่านต้องยื่นคำแปรยติภายใน7วัน
ค่ะ อืม
ถ้าพ้น7วันไปแล้วเนี่ยท่านก็ไม่มีสิทธิ์ยื่น
เมื่อยื่นแปรยติเสร็จก็จะมีการอภิปรายในสภาหรือเปล่าคะอาจารย์
อ๋อไม่มีฮะอันนี้อยู่ในขั้นกรรมาธิการ
อืม อ๋อ
อยู่ในขั้นกรรมาธิการเมื่อคณะกรรมาธิการพิจารณาเสร็จแล้วนะครับก็พิจารณาก่อนนะครับก็พิจารณาคำแปรยติก่อน
ค่ะ อืม ค่ะ
แล้วก็คำพิจารณาของ คณะกรรมาธิการที่ได้เสนอขอแก้ไขก่อนนะครับจนกระทั่งเสร็จทั้งร่าง นะครับเสร็จทั้งร่างแล้วเนี่ยจึงรายงานต่อสภาในวาระที่
อืมค่ะแต่คนที่จะเป็นคนเคาะล่ะคะอาจารย์
2 นะ
คนที่เป็นคนเคาะ
ในวาระที่ 2นะฮะ
อืม
พอกลับมาพิจารณาในวาระที่2แล้วเนี่ยนะครับก็มีการพิจารณาเรียงตามลำดับมาตรา
ค่ะ อืม
สภาเนี่ยจะเป็นคนเคาะ
อื
ว่าจะเห็นด้วยกับเสียงส่วนใหญ่ของคณะกรรมาธิการไหม
ม อืม
จะเห็นด้วยกับผู้แปรยติที่ขอสงวนไหม
ค่ะ
ใช่ไหมครับจะเห็นด้วยกับคณะกรรมาธิการเสียงข้างน้อย
ค่ะ
ซึ่งขอสงวนการสงวนของคณะกรรมาธิการเสียงข้างน้อยนะฮะเขาไม่เรียกสงวนคำแปรยติเพราะว่ากรรมาธิการไม่ได้สงวนไม่ได้ขอแปรยติแต่ขอแก้ไขนะการแก้ไขการสงวนของกรรมาธิการเสียงข้างน้อยเขาเรียกว่าสงวนความเห็น
ค่ะ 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 อืม
นะฮะ
ทีนี้การเห็นด้วยไม่เห็นด้วยเนี่ยใช้การชี้วัดจากรูปแบบไหนคะอาจารย์
ก็เข้าประชุมวาระที่2ก็เสียงข้างมากนะฮะเสียงข้างมากในวาระที่2เรียงตามลำดับมาตราเนี่ยนะครับก็ใช้
ลงมติอืมค่ะ ค่ะ ค่ะ
เสียงข้างมากตัดสินกัน
อืม อืม
เห็นด้วยกับคณะกรรมาธิการเสียงส่วนใหญ่ไหมเห็นด้วยกับผู้ที่แปรยติแล้วก็สงวนคำแปรยติไหมเห็นด้วยกับ
ค่ะ อืม
คณะกรรมาธิการเสียงข้างน้อยที่ได้สงวนความเห็นเอาไว้ไหมอย่างนี้นะครับมันเป็นขั้นเป็นตอนอย่างนี้แล้วในที่สุดเสียงข้างมากจนกระทั่งจบร่าง
อืม อืม อืมค่ะ อืม
พอจบร่างปุ๊บเนี่ยนะครับก็จะมีการโหวตในวาระที่3 วาระที่3ก็คือไม่มีการอภิปรายละ
อืม อืมค่ะ
ใช่ไหมครับ คือจะให้ความเห็นชอบหรือไม่ให้ความเห็นชอบเท่านั้นเอง
อืม
ก็ใช้เสียงข้างมากเหมือนกัน
ค่ะ
นะครับ
อ่ะนี่ก็เป็นกฎกติกาที่เกิดขึ้นในสภาแน่นอนนะคะเป็นอีกหนึ่งคำ
ที่เกี่ยวข้องกับคำว่าแปรยติ
ค่ะเป็นอีกหนึ่งคำที่อาจารย์ได้นำเสนอถือว่าเป็นอีกคำหนึ่งที่หากว่าประชาชนได้มีความเข้าใจก็จะเข้าใจในกลไกต่างๆในสภาได้ดีมากขึ้น
เวลาเราดูการประชุมสภานะครับติดตามรายงานในการประชุมสภาจากทางสื่อหรือว่าจาก
ค่ะ ค่ะ
การถ่ายทอดทางโทรทัศน์ก็ตามนะครับเราก็จะได้มีความรู้มากขึ้นนะครับ
อืม ค่ะอันนี้ก็เป็นหนึ่งคำนะคะที่บรรจุอยู่ในหนังสือภาษาสภาที่อาจารย์ kaninboonsuwan ได้รวบรวมไว้นะคะมีหลายคำใช่ไหมคะอาจารย์ในนี้เนี่ยร่วมพันคำเลยทีเดียวหนังสือเล่มใหญ่มากนะคะ
เยอะมาก เยอะมากฮะ แต่ว่าคัดมาเฉพาะคำที่ใช้กันบ่อยๆแล้วก็เป็นคำที่ใช้ความสำคัญกันมาก
ค่ะคุ้นหู ค่ะ
ความจริงจะว่าคุ้นหูคงไม่ใช่นะเพราะหลายคำเนี่ยไม่คุ้นหู
อืม แต่คงเคยได้ยินบ้าง
แต่ว่าเป็นคำที่จำเป็นต้องใช้ในกระบวนการทางรัฐสภา
อืม ค่ะ
แล้วทีนี้เวลาที่เราติดตามการประชุมสภาเนี่ยนะครับเห็นสมาชิกสภาเขาพูดกันอย่างงู้นอย่างนี้อะไรต่างๆเนี่ยเราก็ไม่เคยมีโอกาสรู้ว่าที่เขาพูดถูกหรือเปล่า
อืม ค่ะ ค่ะ
ใช่ไหมความจริงอาจจะไม่ถูกก็ได้
ค่ะ อืม
แต่เพราะความที่เราไม่รู้ไงฮะพอเราไม่รู้ปุ๊บเราก็ไม่รู้ว่าที่เขาพูดกันว่าผิดหรือถูกก็ตามเนี่ย
อืม ค่ะตอนนี้เราก็นำเสนอกันไป2คำแล้วคือคำว่ากรรมาธิการนะครั้งที่แล้ววันนี้ก็แปรยติทั้ง2คำถือว่าเป็นคำที่เราได้ยินกันบ่อยๆแน่นอนในวงการการเมืองนะคะใครที่อยากจะได้เป็นเจ้าของค่ะมีจำหน่ายที่ร้าน
ครับ ครับ
Red Living Room นะคะ The Red Shop People Channel ค่ะมีจำหน่ายอ่ะ วันนี้เรามาดูติดตามก้าวเดินต่อไปนะคะของรัฐบาลภายใต้การบริหารงานของคุณยิ่งลักษณ์ชินวัตรซึ่งวันที่ 23-24 นี้ก็จะเป็นการแถลงนโยบาย
ครับ
นะคะรัฐมนตรีแต่ละกระทรวงตอนนี้เดินทางเข้ากระทรวงกันแล้วนะคะแต่อาจารย์บอกว่าจะให้เป็นทางการอย่างเสร็จสมบูรณ์ก็คือต้องแถลงนโยบาย
ครับ จริงๆแล้วเนี่ยนะครับคณะรัฐมนตรีนายกยิ่งลักษณ์ชินวัตรเนี่ยนะครับถือว่า
จบสิ้นก่อน ค่ะ
รับหน้าที่ละ
ค่ะ
หลังจาก ในวันที่ถวายสัตย์ปฏิญาณ แต่รับหน้าที่แล้วเนี่ยนะครับจะเข้าบริหารราชการแผ่นดินเขาใช้คำว่านี้จะเข้าบริหารราชการแผ่นดินได้ก็ต่อเมื่อได้มีการแถลงนโยบายต่อรัฐสภา
ค่ะ อืมค่ะ
จนกระทั่งเสร็จสิ้นการแถลงนโยบายต่อรัฐสภา
ค่ะ
ที่เรียกว่าเป็นการอภิปรายทั่วไปนะครับในการแถลงนโยบายต่อรัฐสภาเสร็จสิ้นไปแล้วโดยไม่ต้องมีการลงมตินะครับ
อืม
โดยไม่ต้องมีการลงมติเสร็จสิ้นหลังจากนั้นเนี่ยนะครับก็ถือว่าคณะรัฐมนตรี ภายใต้การนำของนายกยิ่งลักษณ์ชินวัตรเนี่ยนะครับก็จะทำหน้าที่ในการบริหารราชการแผ่นดิน
ค่ะ อืม
ตรงนั้นแหละครับถึงจะไปเริ่มต้นกันว่ารัฐมนตรีคนนั้นคนนี้ได้ปฏิบัติหน้าที่อย่างไร
อืมอืม
ชอบหรือไม่ชอบนะครับมีประสิทธิภาพหรือไม่มีประสิทธิภาพก็ไปว่ากันตรงนั้นนะฮะ
ค่ะ ค่ะ อ
คือตือนนี้นะครับ
ม
หลังจากที่มีการถวายสัตย์ปฏิญาณเนี่ยเริ่มทำหน้าที่ใช่ไหมครับแล้วก็มีเวลาภายใน15วันเนี่ยต้องแถลงนโยบายต่อรัฐสภาใช่ไหมช่วงระยะตรงนี้นะครับเป็นช่วงระยะเวลาที่เหมือนกับยังสุกๆดิบๆแต่เป็นช่วงระยะเวลาที่ถ้างานอะไรที่มันเกิดขึ้นมาในช่วงนี้นะครับมันจะต้องไม่เป็นนโยบายของรัฐบาล
ค่ะ อืม
นะฮะหรือจะต้องไม่เป็นงานที่เป็นหลักของตัวรัฐมนตรีแต่ละคนนะฮะ
อืม คือก่อนหน้าการแถลงนะคะ
ก่อนหน้าการแถลงหลังจากถวายสัตย์ปฏิญาณ
ค่ะ อืม
นะฮะมีเวลาภายใน15วันก่อนหน้าการแถลงนโยบายต่อรัฐสภา
อืม
ตรงนี้แหละครับประเทศชาติบ้านเมืองเนี่ยคล้ายๆกับว่ายังอยู่ในมือของข้าราชการประจำตั้งแต่ปลัดกระทรวงลงมาใช่ไหมครับข้าราชการประจำเพราะว่าฝ่ายนโยบายเนี่ยยังไม่ได้เริ่มการบริหารราชการแผ่นดินจริงไหมฮะ
อืม อืมค่ะ
เพราะฉะนั้นเหตุที่มีข่าวว่าไปหาว่ารัฐมนตรีคนนั้นคนนี้ไปก้าวก่ายไปอะไรต่างๆนี้นะครับผมว่ามันเป็นการไปกล่าวหาโดยเข้าใจผิดในสาระสำคัญของตัวบทกฎหมาย
อา ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ใช่ไหมครับ
อย่างที่อาจารย์ได้บอกชัด
ยังไม่ได้ทำหน้าที่เลย
ค่ะ
ช่วงนี้ข้าราชการประจำฮะเพราะฉะนั้นการที่กระทรวง
อืม
การต่างประเทศนะครับจะไป พิจารณาไป ดำเนินความสัมพันธ์ระหว่างประเทศนะครับเพื่อเป็นการรักษาความสัมพันธ์ระหว่างประเทศนะครับในระหว่างที่คณะรัฐมนตรีเนี่ยยังไม่ได้แถลงนโยบายต่อรัฐสภามันก็เป็นเรื่องของข้าราชการประจำที่จะต้องรับผิดชอบคือเป็นผู้ภาษาเป็นภาษาอังกฤษก็คือรูทีนนะครับมันเป็นรูทีนของเขาอยู่แล้ว
อืม ค่ะ อืม อืม ค่ะค่ะ
นะฮะทั้งนี้เขาต้องการรักษาความสัมพันธ์ระหว่างประเทศประเทศโน้นประเทศนี้อะไรต่างๆเนี่ยเพราะฉะนั้นมันเป็นเรื่องปกติแล้วเนี่ย
อืม คือถ้าจะว่าไปถ้าพูดเรื่องนี้นะขอเข้าประเด็นเลยก็คือเรื่องของ
ทำไม
พาสปอร์ตแดงของพันตำรวจโททักษิณชินวัตรซึ่งตอนนี้เรียกว่าเป็นประเด็นกันอยู่นะคะซึ่งแน่นอนว่าจะบอกว่าทางด้านของคุณ
แม้กระทั่งการได้วีซ่า นะฮะ
สุรชัยสุรพงษ์โตวิจักรชัยกุลนะคะในฐานะรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการต่างประเทศก็อยู่เหมือนอยู่ในช่วงคาบเกี่ยวนะคะที่มีชื่อแล้วล่ะว่าเป็นรัฐมนตรีว่าการแต่เผอิญว่าพอมีเรื่องของพาสปอร์ตแดงเกิดขึ้นอย่างกรณีของการให้วีซ่าของประเทศญี่ปุ่นที่ให้กับอดีตนายกทักษิณเนี่ยก็เลยกลายเป็นเรื่องฟ้องร้องเกิดขึ้นนะคะจากทีมกฎหมายของพรรคประชาธิปัตย์นะคะที่ออกมาบอกว่าจะมีการฟ้องร้องรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการต่างประเทศตามมาตรา
ครับ
157
ตามประมวลกฎหมายอาญา
ใช่ไหมคะ ค่ะนั่นแหละแล้วก็จะมีการยืดถอดถอนตรงนี้ต้องถามอาจารย์เหมือนกันในฐานะที่เป็นนักกฎหมายเหมือนกันทำได้หรือเปล่าคะ
คือข้อแรกมาตรา 157 นะฮะตามประมวลกฎหมายอาญานะมันเป็นเรื่องของการละเว้นการปฏิบัติหน้าที่โดยมิชอบนะครับนั่นนะมันเป็นเรื่องที่
ค่ะ ค่ะ
อย่างที่ผมเรียนให้ทราบนะครับรัฐมนตรีท่านยังไม่ได้เริ่มต้น
อืม
บริหารราชการแผ่นดินเลยนะฮะเพราะฉะนั้นอยู่ๆท่านจะ
ค่ะ
ไปกล่าวหาว่าละเว้นการปฏิบัติหน้าที่ตามมาตรา
อืม
157 ได้ยังไงฮะ
คือกระบวนการให้หรือไม่ให้เนี่ยไม่ใช่ท่านรัฐมนตรี
ไม่ใช่ฮะมันยังไม่ใช่ช่วงนี้ นะฮะแล้วในประการที่2ยิ่งยื่นถอดถอนยิ่งแล้วเข้าไปใหญ่เลยฮะ
อืม
พอหลังจากยื่นถอดถอนจะยื่นถอดถอนได้ก็ต่อเมื่อหลังจากที่รัฐมนตรีคณะรัฐมนตรีได้แถลงนโยบายต่อรัฐสภาแล้ว
ค่ะ ค่ะ
ได้ทำงานไปแล้วปกตินะครับทำงานไป3เดือน4เดือนอย่างน้อยๆนะฮะ6เดือนหรือปีหนึ่งนะฮะแล้วฝ่ายค้านจะถึงจะมาดูว่าท่านผิดกฎหมายอะไรหรือเปล่าจงใจใช้อำนาจหน้าที่ขัดต่อบทบัญญัติของรัฐธรรมนูญหรือเปล่า
อืม อืม ค่ะ
ร่ำรวยผิดปกติหรือเปล่าอะไรต่างๆตรงนั้นถึงจะไปยื่นถอดถอน
อืม
นี่อะไรครับจะยื่นถอดถอนกันตั้งแต่ไก่โฮเลยตั้งแต่
คือไม่ให้เวลาฮันนีมูนกันเลยนะคะ
ยังไม่ได้ ไม่ใช่ไม่ให้ในมูลนะครับคือมันผิดกาลเทศะด้วยเขายังไม่ได้เริ่มต้นอะไรเลยอย่างนี้นะครับมันแสดงเจตนาชัดเจน
ค่ะ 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 อืม
แล้วประการที่สำคัญที่สุดก็คืออย่างที่ผมเรียนให้ทราบในตอนต้นนะไม่ว่าจะเป็นการเรื่องของพาสปอร์ตแดงก็ตามมันเป็นเรื่องของการพูดกันใช่ไหมครับพูดกันทางผ่านสื่อ
อืมค่ะ ค่ะ
การปฏิบัติจริงๆมีการดำเนินการหรือยังก็ไม่รู้
อืม
ถึงแม้จะมีการปฏิบัติการจริงๆมันก็เป็นเรื่องของระดับข้าราชการประจำตั้งแต่ปลัดกระทรวงลงมาท่านจะพิจารณาดำเนินการ
อืม ค่ะ
ไม่ใช่เรื่องของคณะรัฐมนตรีหรือไม่ใช่เรื่องของรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการต่างประเทศ
ค่ะ
นั่นข้อที่1 แล้วในเรื่องของการให้วีซ่า
ค่ะ
อดีตนายกรัฐมนตรีเข้าประเทศญี่ปุ่นก็เหมือนกันมันก็เป็นเรื่องของข้าราชการประจำซึ่งเขาดำเนินการติดต่อกันอยู่ประสานงานกันอยู่
อืม ค่ะ
ก็คนไทยนี่ครับ
อืม
พันตำรวจโททักษิณชินวัตรนะครับก็เป็นคนไทยคนหนึ่งและเป็นคนไทยที่ต่างชาติเขาให้ความชื่นชมก็ให้ความเคารพนับถือ
ค่ะ อืม ค่ะ
นะฮะเขาเชื่อมั่นในองค์ความรู้ของท่านนะครับเขาจะเชิญเข้าไปนะครับ
ค่ะ
ในขณะที่ประเทศไทยบอกให้ไม่ได้นะรัฐบาลญี่ปุ่นนี่จะไปให้วีซ่า
อืม ค่ะ
กับอดีตนายกรัฐมนตรีของประเทศไทยไม่ได้อย่างนั้นนะ
ค่ะ
ผมว่ามันก็เป็นการติเรือทั้งโกลนนะครับ
คือเข้าใจนะคะว่าเรื่องของการที่จะมีการเชื้อเชิญทางด้านของอดีตนายกทักษิณเข้าประเทศญี่ปุ่นเนี่ยมีการทาบทามพูดกันมานานแล้วตั้งแต่สมัยรัฐบาลประชาธิปัตย์เป็นรัฐบาลแต่ครั้งนั้นเนี่ย มีรายงานบอกว่าตัวของท่านอดีตนายกเองก็มีความรู้สึกว่าเกรงใจทางประเทศญี่ปุ่นนะคะไม่อยากให้มีผลกระทบตรงนี้ก็เลยมีการเลื่อนกำหนดการกันมาเรื่อยๆณวันนี้ก็มองว่าน่าจะถึงเวลาที่เหมาะสมซึ่งทางญี่ปุ่นเองก็อยากจะได้คนที่มีวิสัยทัศน์ในการที่จะเข้าไปปรับกระบวนการต่างๆนะคะก็เชิญทางด้านของอดีตนายกไปให้วิสัยทัศน์ทางด้านเศรษฐกิจเรื่องของการที่จะฟื้นฟูเพราะว่าอย่างที่ทราบกันบ้านเมืองเขาก็ประสบปัญหาเรื่องของสึนามิก็เสียหายกันไปมากมาย
ครับ ครับ คือในทุกประเทศนะครับแม้แต่ประเทศญี่ปุ่นเองนะครับเขาก็มีทั้งภาคเอกชนใช่ไหมครับซึ่งไม่ใช่ภาครัฐ
ค่ะ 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 ค่ะ
แล้วก็ไม่ใช่ภาคการเมืองใช่ไหมครับในขณะที่ภาคเอกชนจะเป็นองค์กรที่ไม่ใช่ภาครัฐก็ตามนะครับเขามีความประสงค์
อืม อืม
แล้วก็เห็นในคุณค่าของอดีตนายกรัฐมนตรีของประเทศไทยนะครับว่าจะไปให้องค์ความรู้กับเขาหรืออย่างน้อยเป็นแลกเปลี่ยน
ค่ะ ค่ะ
ใช่ไหมครับมันก็เป็นเรื่องที่ดีใช่ไหมครับต่อจากนั้นมันก็เป็นเรื่องที่ทางภาครัฐหรือทางฝ่ายการเมืองของประเทศญี่ปุ่นก็ต้องพิจารณาถึงความเหมาะสมใช่ไหมตอนแรกอย่างที่คุณตรีนปางว่านะครับว่ารัฐบาลไทยภายใต้คุณกสิทธิ์
ค่ะ ค่ะ อืม
ภิรมย์นะครับก็ที่ได้ไปขัดขวางเขาไว้ทั่วนะครับเขาก็ต้องจริงๆทั้งๆที่เขาไม่เห็นด้วยเลยนะครับ
ค่ะ อืม อืม
เขามีความปรารถนาที่จะให้คนที่ทรงความรู้อย่างคุณทักษิณชินวัตรเนี่ยนะครับเข้าไปบรรยายเข้าไปแลกเปลี่ยนความคิดเห็นแต่ในเมื่อรัฐบาลไทยซึ่งเป็นฝ่ายการเมืองเนี่ยนะครับก็ไปขัดขวางเขาทุกอย่างนะฮะ
ค่ะ ค่ะ อืม เข้าไปขัดอืม
เขาก็ไม่รู้จะทำยังไงใช่ไหมครับ
ค่ะ
แต่พอเปลี่ยนแปลงรัฐบาลแล้วเนี่ยนะครับมันก็อย่างที่ผมเรียนให้ทราบเป็นเรื่องของข้าราชการประจำใช่ไหมครับข้าราชการประจำอดีตเป็นเอกอัครราชทูตของไทยประจำกรุงโตเกียวก็เป็นข้าราชการประจำ
ค่ะ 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 ค่ะ
ข้าราชการ เอกอัครราชทูตของ ประเทศญี่ปุ่นประจำประเทศไทยก็เป็นข้าราชการประจำ
อืม
ปลัดกระทรวง การต่างประเทศ
อืม
ของทั้งสองประเทศก็เป็นข้าราชการประจำเพราะฉะนั้นเรื่องที่ผ่านมาไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการที่จะพิจารณาอาจจะพิจารณาเรื่องพาสปอร์ตแดงหรืออะไรก็สุดแล้วแต่หรือโดยเฉพาะอย่างยิ่งเรื่องของการให้วีซ่าอดีตนายกรัฐมนตรีของประเทศไทยเข้าไปบรรยายในประเทศญี่ปุ่นอะไรต่างๆเหล่านี้นะครับมันเป็นเรื่องของการประสานประโยชน์ร่วมกัน
ค่ะ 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 อืม
นะฮะระหว่างประเทศไทยกับประเทศญี่ปุ่น
ค่ะ ค่ะ
ซึ่งมันเป็นเรื่องของข้าราชการประจำทั้งสิ้นเลย
ค่ะ
ก็ไม่เข้าใจเหมือนกันว่านักการเมืองยังไม่ทันทำอะไรเลยนะครับก็ออกมาคัดค้านออกมายื่นถอดถอนเนี่ยผมว่า
ค่ะ
ใจร้อนไปหน่อยมั้ง
ค่ะทีนี้ก็เลยเมื่อมีการให้วีซ่าไปยังอดีตนายกทักษิณแล้วเนี่ยก็เลยกลายเป็นว่าข่าวคราวที่ก่อนหน้านี้พรรคประชาธิปัตย์ได้เคยออกมาตีข่าวนะคะบอกว่า
นะครับ
ก่อนหน้านี้เนี่ยทางด้านของพันตำรวจโททักษิณได้ถูกตำรวจสากลขึ้นหมายแดงไปเรียบร้อยแล้วแล้วก็ถูกตามจับไปทั่วโลกก็เลยกลายเป็นเรื่องเด็กเลี้ยงแกะไปเลยเพราะว่ามีการออกมาระบุแล้วว่ายังไม่เคยมีการออกหมายตรงนี้มาเลย
ครับเป็นเรื่องโอละพ่อ ใช่ นี่ก็เห็นอย่างชัดเจนนะครับว่าความสัมพันธ์ระหว่างประเทศไทยกับหลายๆประเทศนะไม่ใช่แต่เฉพาะประเทศที่เป็นอยู่ติด
ค่ะ ค่ะ
เขตชายแดนกับประเทศไทยเท่านั้นหลายๆประเทศนะครับก็เอื้อมระอาเต็มทีนะ
ค่ะ อืมค่ะ
มันผิดวิสัยทางการทูตนะครับ
ค่ะทีนี้ถามอาจารย์กรณีฟ้องร้องของพรรคประชาธิปัตย์แบบนี้เนี่ย ทีมที่เรียกว่าทีมกฎหมายของพรรคประชาธิปัตย์ไม่ทราบกระบวนการเหล่านี้เหรอคะ
ผมก็ไม่ทราบนะครับก็ไม่อยากจะไปประเมินอะไรมากนะแต่จะคิดเอาง่ายๆว่ายังไม่ทันอะไรเลยนะครับแม้กระทั่งผู้นำฝ่ายค้านในสภาผู้แทนราษฎรยังไม่มีเลยนะครับ
ค่ะ อืม อืม
ผู้นำฝ่ายค้านในสภาผู้แทนราษฎรจะมีได้ก็ต่อเมื่อหลังจากตั้งคณะรัฐมนตรีเสร็จเรียบร้อยแล้วแถลงนโยบายต่อรัฐสภาเรียบร้อยแล้วเนี่ยนะครับ
ค่ะ
เขาก็จะมีการแต่งตั้งผู้นำฝ่ายค้านในสภาผู้แทนราษฎร
อืม ค่ะ
ตอนนี้ผู้นำฝ่ายค้านในสภาผู้แทนราษฎรยังไม่มีเลย
อืม
ใช่ไหมครับไม่ทราบว่าท่านจะขยันขันแข็งไปกันไปถึงไหนนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับอยากจะเรียนสรุปให้ทราบง่ายๆนะครับว่าวิธีการอย่างนี้นะครับไม่ยากฮะเด็กๆก็ทำได้ไม่ต้องใช้ระดับอดีตสสหรือสสที่เป็นหลายสมัยหรืออดีตรัฐมนตรีมาทำอย่างนี้นะครับเด็กๆก็ทำได้เพราะว่าอะไรนะฮะ
อืม ค่ะ ค่ะ
ไปเปิดกฎหมายนะฮะไปเปิดไอ้มาตรา157 ตามประมวลกฎหมายอาญาแล้วก็ไปเปิดรัฐธรรมนูญในเรื่องของการยื่นถอดถอนแล้วก็ตีความเอาเอง
อืม อืม อืม
จินตนาการเอาเองว่าเฮ้ยทำอย่างนี้มันเข้าข่ายที่ผิดมาตรา157ทำอย่างนี้มันเข้าข่ายนะฮะผิด
ค่ะ ค่ะ อืม
เงื่อนไขในการที่จะต้องถูกยื่นถอดถอน จากการเป็นผู้ดำรงตำแหน่งทางการเมืองนะครับ
อืม
จินตนาการเอาเองนึกเอาเองแล้วเข้ามาอย่างนี้นะครับที่สำคัญอย่างยิ่งคือมันผิดกาลเทศะฮะ
อืม อืม
ตรงนี้สำคัญนะครับที่ผมพูดไปเนี่ยถึงบอกว่าแม้กระทั่งตำแหน่งผู้นำฝ่ายค้านในสภาผู้แทนราษฎรยังไม่มีเลยนะครับ
อืม
นะฮะ ที่สำคัญที่สุดคือท่านต้องรอให้มีการแถลงนโยบายต่อรัฐสภา
ค่ะ
แล้วหลังจากนั้นเนี่ยนะครับก็จะเริ่มการบริหารราชการแผ่นดินแล้วต่อจากนั้นก็ทำหน้าที่ในการตรวจสอบไป
ค่ะ
นะฮะ
คือก็ต้องบอกว่า
ขั้นตอนควรจะต้องเป็นอย่างนี้มากกว่า
ค่ะ คือต้องบอกว่าเรื่องนี้ถ้าหากว่าไม่รอบคอบเนี่ยจะกลายเป็นว่า ความเป็นมืออาชีพของทีมกฎหมายของพรรคประชาธิปัตย์นี่อาจจะนะคะอาจจะถูกสังคมเนี่ยตำหนิได้เหมือนกันถ้าหากว่ามีการ
ผมว่าเขาอาจจะคำนึงถึงผลในทางการเมืองมากกว่า
ค่ะ อืม
ผล ที่จะสำเร็จผลในทางปฏิบัติ
ค่ะ ค่ะ
เพราะว่าผลในทางสำเร็จผลจริงๆแล้วเนี่ยนะครับก็ถ้ามาตรา157มันก็ไม่เข้าเพราะก็ยังไม่ได้เริ่มทำงาน
อืม อืม
ใช่ไหมครับไอ้ที่จะไปยื่นถอดถอนกันมันก็ไม่เข้า
ก็ไม่เข้า
ในที่สุดเนี่ยถ้าเขาเสนอเรื่องไปนะครับในที่สุดมันก็ตกหมดอะนะฮะไม่ว่าจะไปถึงองค์กรไหนก็สุดแล้วแต่นะครับที่มีอำนาจหน้าที่นะครับแต่ผมคิดว่าเขาหวังผลทางการเมืองมากเกินไป
อืม อืม อืม
นะเดินไปยื่นแล้วก็มีผู้สื่อข่าวทำข่าวโอ้โหมันเป็นเรื่องใหญ่โตราวกับว่าประเทศนี้นะฮะบ้านนี้เมืองนี้อยู่ไม่ได้หรอกนะถ้าปราศจากพวกท่านทั้งหลายมาคอยมาควบคุมอย่างนี้นะครับ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ในทางกลับกันมันอาจจะเป็นตรงกันข้ามก็ได้นะครับประเทศชาติบ้านนี้เมืองนี้อาจจะเจริญรุดหน้าไปเร็วกว่านี้นะครับ
อืม อืม
ถ้าไม่มีการกระทำในลักษณะเช่นนี้
ค่ะ
นะผมคิดว่าอยากจะให้ประชาชนเนี่ยนะครับกรุณาติดตามรายการกฎกติกาการเมืองไปนะครับ
อืม
แล้วพวกท่านประชาชนทั้งหลายเนี่ยจะรู้ทันหรือจะรู้เท่าทันทางการเมืองนะครับ
ค่ะ ประเด็นการฟ้องร้องนี้อยากให้กลับไปฟังคำพูดของคุณสุเทพเทือกสุบรรณที่เคยพูดไว้นะคะบอกว่า การที่มีพรรคการเมืองใดพรรคการเมืองหนึ่งขึ้นมาบริหารประเทศเนี่ยก็ควรที่จะให้โอกาสเขาทำงานไปสักระยะหนึ่งก่อนแล้วค่อยมาประเมินหรือว่าค่อยมาดูว่าตรงไหนที่มันมีข้อผิดพลาดไม่ใช่ว่าเข้ามาแล้วก็ตั้งป้อมกันเลยนะคะแบบนี้มันเหมือนอกไฟแรงหรือเปล่าคะพรรคประชาธิปัตย์เป็นงานถนัดหรือเปล่าคะเป็นฝ่ายค้าน
มันถ้าเป็นภาษาไทยเรียกว่าไฟแรงแต่ถ้าเป็นภาษาอังกฤษเขาเรียก
ค่ะ
overheat อ่ะ
<laughs>
<laughs> มันร้อนแรงเกินไปแล้วนะฮะ
ร้อนทะลุประหลอดเลยนะคะอาจารย์
ดีไม่ดีจะหลอมละลายกันไปหมดฮะยังไม่ทันจะเริ่มต้นเลย
ค่ะ ค่ะค่ะถ้าเป็นแบบนี้อ่ะวันนี้ก็เป็นประเด็นหนึ่งนะคะต้องบอกว่าในฐานะของพรรคประชาธิปัตย์ที่วันนี้ก็ต้องกลับเข้ามาอยู่ในฐานะของการเป็นฝ่ายค้านนะคะแล้วก็มีการตั้งกันไว้แล้วนะคะว่าจะมีครม.ที่บอกว่าจะติดตามการทำงานของคณะรัฐมนตรีของรัฐบาลชุดปัจจุบันแหมวันนี้จริงๆเราจะพูดกันเรื่องของครม.เงาแต่เวลาหมดไปแล้วขอยกยอดไปอีกสัปดาห์หนึ่งก็แล้วกันนะคะอาจารย์ยกไปอีกนะคะเพราะว่าวันนี้มีหลายประเด็นที่อาจารย์นำมาพูดแล้วก็ถือว่าเป็นประโยชน์ทีเดียวนะคะก็มาดูเรื่องของครม.เงาอาการบอกว่าพรรคประชาธิปัตย์เนี่ย
นะฮะ ยกไปอีก
ที่ต้องมีครม.เงาเพราะอะไรนะคะทิ้งท้ายนิดนึง
จริงๆแล้วมันไม่มีความจำเป็นเนี่ยจะต้องมีครม.งครม.เงาอะไรนะครับเพราะว่าครม.เงาเนี่ยนะครับไปดูในกฎกติกา
ค่ะ ค่ะ
การเมืองนะครับไม่ว่าจะเป็นในรัฐธรรมนูญในกฎหมายประกอบรัฐธรรมนูญแม้กระทั่งในข้อบังคับการประชุมสภามันไม่มีเลยนะครับ
ค่ะ ไม่มีค่ะ
แต่ก็คงจะตั้งขึ้นมาเพื่อให้มันดูเท่เท่านั้นเองนะครับก็เคยเป็นแต่ครม.จริง
อืม อืมค่ะ
นะฮะ แต่เวลาที่
พอไม่ได้เป็น
พอไม่ได้เป็นปุ๊บเนี่ยก็อาจจะทำใจไม่ได้นะฮะ
คือขอเป็นครม.
ขอเป็นครม.เงาก็ยังดีแล้วทำนองอย่างนั้นนะครับ
ด้วย คือให้ได้ชื่อว่าเป็นครม.
แล้วจริงๆแล้วเนี่ยอยากจะเรียนเหมือนกันนะครับว่าจริงๆแล้วเนี่ยถ้าตั้งครม.เงาเนี่ยแสดงว่าในฝ่ายค้านเองเนี่ยมีการแบ่งชั้นวรรณะกันแล้ว
เหมือนกัน ค่ะ อืมอ๋อ
เพราะว่าสสตั้ง100กว่าคนใช่ไหมครับ
ค่ะ
165 คนเนี่ยนะครับ
ค่ะ
ทุกคนมีหน้าที่ในการตรวจสอบหมดใช่ไหมครับ
อ่า
แล้วคุณไปตั้งครม.เงาเฉพาะ30กว่าคนเนี่ยแสดงว่าอีก100กว่าคนเนี่ยนะครับ
ค่ะ
เขาไม่ได้มีบทบาทอะไรเลยอย่างเงี้ย
อืม
นะฮะอยากจะเรียนว่านะครับขอให้ประชาชนช่วยกันดูนะครับทำอย่างนี้เนี่ยมันเท่ากับเป็นการแบ่งชั้นวรรณะแล้วนะครับ
ค่ะ ค่ะ อาจารย์ทิ้งท้ายไว้นะคะชั้นวรรณะจากคำว่าครม.เงาเดี๋ยวอาทิตย์หน้านะคะสัปดาห์หน้าเราจะมาคุยกันประเด็นนี้ละค่ะรวมไปถึงเรื่องอื่นๆด้วยที่ต้องบอกว่าต้องติดตามกันทุกสัปดาห์ทีเดียวเข้มข้นแน่นอนนะคะวันนี้หมดเวลาสำหรับรายการกฎกติกาการเมืองแล้วนะคะขอบพระคุณสำหรับอาจารย์คณินคุณผู้ชมฝากไว้นิดนึงใครที่อยากจะไปดูรายการย้อนหลังนะคะรายการกฎกติกาการเมืองหรือว่ารายการประชาธิปไตยที่ปลายอุโมงค์เข้าไปดูย้อนหลังได้ในเว็บไซต์ของอาจารย์คณินค่ะ www.kaninboonsuwan.com นะคะวันนี้ขอบพระคุณอาจารย์คณินค่ะ
ยินดีครับสวัสดีครับ
กลับมาติดตามรายการกฎกติกาการเมืองได้ใหม่สัปดาห์หน้านะคะวันนี้เราสองคนลาคุณผู้ชมไปก่อนขอบคุณสำหรับการติดตามสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ